หนึ่งเดือนแล้วนะครับโดยเฉพาะชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำมูลนะครับได้รับผลกระทบบางหลังนั้นท่วมจนมิด
เธอจะเอายังไง หญิงใหญ่
อืม
หลังคาต้องอพยพกันออกมา
ใหญ่ไปเรื่อย
ด้านนอกครับและนี่คือบรรยากาศสดๆที่เรารายงานนะครับก็จะเห็นว่าเส้นทางที่เรามาตลอดทางก็จะเต็มไปด้วยน้ำตอนนี้
ใหญ่ไปหน้า ก่อนออกจากบ้าน
ใหญ่ฮะ
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ต้องใช้เรือเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีครับสองฝากฝั่งทั้งพื้นที่อำเภอวารินชำราบอำเภอเมืองครับเผชิญกับสถานการณ์อุทกภัยมาก่อนที่พายุโนรูจะเข้ามานะครับในช่วงของปลายเดือนกันยายนและขณะนี้ก็ผ่านไปกว่าหนึ่งเดือนนะครับชาวบ้านยังคงได้รับความเดือดร้อนครับต้องอพยพกันไปอยู่ตาม
คิดซิคิดซิ ไหนบอกจะออกกำลังกาย ตกลงเธอจะเอายังไง ไม่เกรงใจ นั่น
ซึ่งมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่และผู้สูงอายุที่สุดทุกคนปลอดภัยนะคะเนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวๆโฮมหับสาขาอุบลค่ะ
สู้สู้ แปดสิบแค่เส้นชัย จัดไปหญิงใหญ่ ร้อยโลเมื่อไหร่พอใจเมื่อนั้น กินมันทั้งวัน หญิงใหญ่ ใหญ่ไปหน้า